ผมจะไม่ชอบของที่มันธรรมดาที่มันแจกขอพระสวยองค์เดียวและขอพระองค์เป็นตำนานให้คนจำ
อันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อกลั่นใช่ไหมฮะตะกรุดโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเอาละฮะ นี่ไม่ใช่มีดอกเดียว โอ้ดูฮะคุณผู้ชมฮะตำนานที่หายไปนะฮะอยู่ที่นี่นี่เอง
ของที่ผมคัดมาแล้วอยู่ที่ผมนี่คือมันเป็นของที่มันสุดกว่าแล้วอะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับช่องของเราก็จะมีเรื่องราวพันสาระร้อยตำนานล้านความเชื่อถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวคอนเทนต์ในช่องของผมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบและพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งครับ บุคคลท่านนี้นะครับเป็นทายาทเพียงคนเดียวของคุณหมอสมหมายทองประเสริฐ คุณหมอสมหมายนั้นเป็นบุคคลที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์ไทยเป็นอย่างมากนะครับท่านเชี่ยวชาญเรื่องการรักษาโรคมะเร็งเป็นอย่างมากแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับท่านเสียชีวิตไปได้หลายปีแล้วครับและธุรกิจต่างๆก็ถูกส่งต่อมายังบุคคลที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบในวันนี้นะครับ บุคคลคนนี้ครับนอกจากทำธุรกิจแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เขาหลงใหลมากที่สุดเลยนั่นก็คือ เรื่องของการสะสมวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังครับแม่พูดอย่างนี้ถูกใจแฟนๆหนุ่มคงกระพัน official ใช่ไหมครับ แต่ว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เขาสะสมนั้นจะต้องไม่เป็นของธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะเรียกว่าเป็นของหายากของที่ไม่ค่อยมีใครเขามีกันนะครับ ผมบอกชื่อเขาเลยแล้วกันนะครับ ฉายาที่คนในวงการเขาเรียกกันนั่นก็คือคุณป๊อปองค์ครูครับ ป๊อปองค์ครูนั้นฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะฮะไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ฉายานี้เนี่ยมาจากการที่เขาเก็บสะสมเฉพาะขององค์ครูเท่านั้น ขององค์ครูเป็นยังไง สมมุตินะฮะสมมุติว่าผมจะเก็บสะสมวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งผมก็คงเก็บ รุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4อะไรแบบนี้นะครับ แต่องค์ครูเนี่ยก็คือ เรียกได้ว่าเป็นตัวบรมครูเลย เป็นเรียกว่าเป็นองค์ master เป็นตัว master ที่เป็นแม่แบบให้องค์อื่นๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นของอาจารย์นะครับ เรียกว่าคนทั่วๆไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้มีหรอกครับหายากแล้วเรื่องสนนราคาก็โอ้โห ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ นอกจาก วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังแล้วนะครับคุณป๊อปยังชอบเก็บสะสมภาพของพระเกจิอาจารย์ดังๆในอดีตมากมายนะครับและต้องเป็นภาพแท้ๆนะฮะไม่ใช่ภาพก๊อปปี้นะฮะต้องเป็นภาพที่ถ่ายด้วยฟิล์มและนำมาล้างนะครับ นอกจากภาพเกจิอาจารย์ในอดีตแล้วนะครับ ก็ยังมีภาพสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกมากมายที่หาดูได้ยาก โอ้โห นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนะครับ ต้องรบเร้าคุณป๊อปบอกว่าโอ้โห ช่วยเปิดบ้านให้ผมเข้าไปถ่ายทำหน่อย <laughs> นะครับ ขอร้องแกนะครับ เพื่อให้แฟนๆนะฮะหนุ่มคงกระพัน official ได้ดูกันนะครับ คนทั่วๆไปไม่มีโอกาสได้ดูนะครับ เพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยคนเก็บก็หวง แล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณป๊อปทำแล้วผมสนใจเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือ การเก็บต้นไม้ฮะท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่มีอายุนับร้อยร้อยปีนะครับ ต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบหลายคนโอบอะคุณป๊อปเขาก็จะไปตามหาซื้อมา ซื้อต้นไม้พร้อมที่ดิน ไม่ได้ซื้อมาทำเฟอร์นิเจอร์ หรือมาเก็บไว้ในบ้าน หรือล้อมมาปลูกไว้ในบ้านไม่ใช่นะฮะแต่ซื้อเนี่ยเพื่อให้เจ้าของที่เนี่ยเก็บเอาไว้ตรงนั้นแหละนะฮะเพื่อให้เจ้าของที่เนี่ยเขาดูแลให้เพื่อให้อยู่บนแผ่นดินไทย เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานต่อไป โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับบุคคลท่านนี้กันนะครับ ผมมีนัดกับเขาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรีครับ ไปเลยครับ
มีปลูกอยู่ต้นเดียว ผมชอบปลูกไม้พ่อก็ชอบปลูกไม้
ฮะ อันนี้ป่าพยอม
ป่าพยอมครับป่าพยอม
เพราะอะไรทำป่าพยอมฮะ
มีเรื่องเล่าคุณพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังมีพระองค์เจ้า
ครับ
อยู่พระองค์หนึ่งอยู่ที่หัวหิน
ครับ
ท่านบอกจะไปพักอากาศอยู่ท่านจะเล่าให้ผมฟังหลายๆรอบผมก็เลยอยากทำความฝันให้ท่าน
อื
มันเป็นอะไรที่กลับคืนสู่ธรรมชาติอ่ะมันถึงเขาออกนี่ปีละ2
ม ครับ
ครั้งนะฮะดอกที่จะเต็มต้นไปหมดแล้วหอมไกลหลายกิโล องค์นี้คือพระร่วงครับ แต่ว่าทำในสมัยอยุธยานะครับ
ครับ ครับ
ผมเสียวัดระฆังไปองค์เงิน5 ล้านบาทไม่ได้องค์นี้มาใช่
เนี่ยเหรอ อันนี้เช่ามาจากที่ไหนฮะเนี่ย
คุณต้อยองค์นนท์
พี่ต้อย
คุณต้อย
โอ้รู้จักดีอาจารย์ต้อย อันนี้ประชาชนก็เข้ามากราบไหว้ได้
ได้ครับ
โอ้ดีจังเลย
อะไรเนี่ยอันนี้เป็นพระศิวะ พระศิวะเดี๋ยวจะเป็นสมัยโจฬะครับโจฬะก็พันกว่าปี
อืม
หินแบบนี้ที่
โอ้นี่ พันกว่าปีนะ
พันกว่าปีครับ มีศิวลึงแล้วมี งูเห่านี่คือพระศิวะนะฮะ
ฮะ
อันนี้ชัดเจน
โอ้ พันกว่าปี
ครับพันกว่าปี
อันนี้ของได้มาจากที่ไหน
สมัยโจฬะครับมาจากเทวาลัยของอินเดียเลยครับ
ฮะ โอ้สวยงามมากนะครับเป็นป่าพยอมนะฮะเป็นสวนที่แบบสวยงามมากท่านผู้ชมถ้าผ่านมาเส้นนี้นะฮะแวะมาเที่ยวกันนะฮะอยู่สิงห์บุรีนี่เอง เลยแม่ลาปลาเผามานิดเดียวนะครับแล้วก็อยู่ขวามือกับรถนะฮะ หาไม่ยากนะครับ โอ้สวยงามมากนี่มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะ เขาเปิดให้เข้าชมแล้วก็มาดูของเก่ากัน นี่ฮะจะให้ดูโต๊ะที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ <laughs> เป็นไม้ต้นเดียวนะฮะไม้อะไรครับคุณป๊อป
ไม้มะค่าครับต้นนี้ประวัติคือ ผมเนี่ยไปที่หลวงพระบางเขาบอกว่ามีไม้ต้นหนึ่งจะเอาไหม
โอ้
ทำทางตัดเดือนหนึ่งนะเอาแมคโครเข้าไปทำทางตัดในป่าเดือนหนึ่งนะ
ครับ
พอเดือนหนึ่งถ้าคุณไม่เอาคนจีนก็เอา
อืม
ผมก็เลยเสียภาษีข้ามมาจากจังหวัดเลย
ครับ
นะฮะได้มาเป็น7แผ่น35 เมตร
โอ้โห
2 เมตร40กว้างนะ
35 เมตร
คุยกับหัวโต๊ะท้ายโต๊ะไม่รู้เรื่องครับแต่ว่ามันเป็น Amazing คือดิบๆและไม้มะค่าเนี่ยธรรมชาติของไม้คือถ้า2
สวยมาก
เมตรกว่าขึ้นไปถือว่าใหญ่มาก
ครับ
ไม้มะค่านี่เป็นพันปีนะ
ฮะต้องระดับพันแล้วล่ะเพราะต้นใหญ่เท่านี้นะ
แล้วก็ ศาลาหลังนี้ผมทำแต่ผมอายุประมาณ19มาตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ต้นไม้ต้นเท่าศอกทั้งเมตรเลย
ครับ
นี่ที่ผมปลูกคุณพ่อเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประดู่หรือเบาบับก็มี
โอ้ โอ้แต่ตรงนี้สวยมากนะนี่คืออะไรครับคุณป๊อปเนี่ย
ศาลาให้คุณพ่อทานข้าว
ให้คุณพ่อทานข้าวหรือว่า เรียกว่าอาจารย์สมหมายเนาะ
ผมขอไฮไลท์ให้ดูสองสามชิ้น
โอ้เขาเรียกว่า
ปี ปุ่มมะค่าแบบว่ามะเร็งไม้ที่
ปุ่มมันอ๋อปุ่มไม้นะฮะ
ความ ปุ่มมัน เขาจะเป็นก้นหอย
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าจริงๆไม่ใช่ต้นไม้นะเป็นปุ่มไม้ นึกดูว่าต้นจะขนาดไหนอะถ้าตุ่มขนาดนี้ถูกไหมฮะ อันนี้ก็น่าจะหายากแล้วล่ะที่ใหญ่กว่านี้เนาะ
อันนี้ไม่มีแล้วครับใหญ่สุด
อืมใหญ่สุดสวยงามสวยงามมาก
ในโลกแล้วฮะ แล้วก็หันไป
ฮะ
จะเป็นต้นไม้สักในนี้เส้นรอบผ่าศูนย์กลาง300 เซนติเมตรคือ3 เมตร
นี่ต้นสักนี้นะฮะโอ้ใหญ่ครับใหญ่นี่ถือว่าใหญ่มาก
แต่ต้นนี้คนที่อยู่ที่สวนเนี่ย
ฮะ
เห็นมีคนนุ่งขาวห่มขาวเดินเข้าออกเกือบตลอดนะฮะจะมีลูกเทวดาเพราะว่าไม้ใหญ่จะมีลูกเทวดาอยู่ตลอดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
<laughs> โอ้โห ครับผม
นี่
ก็คือคนที่ดูแลที่นี่จะเห็นนะ
ไม้สักที่สามบนโอบเนี่ย แล้ว ตั้งที่เป็นตรงนี้ดิบๆหายากคุณพ่อเก็บไว้นานแล้วครับเก็บไว้นานแล้วเราไม่ได้ส่งเสริมให้ทำดอกไม้ทำลายป่าว่ากฎหมายมีคุ้มครองอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ว่านี่เก็บไว้โบราณเก็บไว้ตั้งแต่ 40-50 ปีแล้ว
ครับ คุณป๊อปครับ
ครับ
ทำไมถึงได้ ชอบสะสมเครื่องรางครับผม
คือ ตั้งแต่เด็กกับผมอยู่กับวัดมา
ครับ ฮะ
เป็นเด็กวัดมาแล้วก็ตายายเลี้ยงพอดีคุณพ่อบุญธรรมผมชื่อนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐนะฮะ
ครับ
ท่านก็เป็นคนสอนให้เป็นคนดีอยู่แล้ว
ครับ
ให้สอนผมมีศีลห้าฉะนั้น เนื่องด้วยเกี่ยวกับหลักทางพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องทางปฏิบัติเนี่ยก็จะมีเครื่องรางที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง
ครับ
หรือว่าจะเป็นเครื่องรางพวกนี้เราก็ต้องมีความรู้ฉะนั้นผมไม่เก่งแต่ว่าเมื่อสัก เราเล่นใหม่ๆเราก็โดนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าผมได้อาจารย์ดีอาจารย์ผมคือคุณพยัคฆ์คำพันธ์
ครับ ครับ
คุณพยัคฆ์คำพันธ์นี่ก็เหมือนเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่สอนผมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องราง
ครับ
แล้วก็การดูพระปิดตาทั้งทุกอย่าง
ครับ
ฉะนั้นก็10 กว่าปีที่อยู่กับท่านมาผมคิดว่า ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเก่าเครื่องรางมาพอสมควรแล้วก็เราจะได้ของดีมาด้วยไอ้ที่มาที่ไปเรื่องคนที่จะขายเนี่ยสตอรี่เยอะโอ้ได้มาจากพ่อบรรพบุรุษรับมาจากทางนู้นทางนี้
ครับ
คือใครก็ได้ที่อยากจะขายเราก็จะพูดแต่ว่าเราต้องมีอันนี้ตัวผมเองโชคดีที่ได้อาจารย์ดี
ครับ ครับ
ก็เลยได้เลือกของดีๆแล้วบางอย่างเนี่ย ได้พักพวกที่มีของดีๆเราก็แบ่งเขาบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็เสียสตางค์ซื้อมาบ้าง
ครับ
ฉะนั้นเราก็พอจะเลือกได้ว่าของชิ้นเนี้ยมันเป็นของที่ทรงคุณค่านะค
ครับ
ุณค่าหมายความว่าเมืองไทยอาจจะมีชิ้นเดียวหรือไม่เกิน 2-3 ชิ้นอาจจะอยู่ที่คนนี้คนนี้เราจะรู้ว่าอัตกุฎนี้ท่านทำให้พิเศษอาจจะเป็นตัวครูหรืออาจจะเป็น
ครับ ครับ
สิ่งที่นอกเหนือจากของทุนสิทธิ์ต่างๆก็จะเป็นศาสตร์อีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้
ครับ ครับ
ที่ใจผมคิดที่ผมใช้ก็คือก็ใช้ทุกอย่างแหละแต่ว่าของทุนสิทธิ์จะเป็นอยู่กับบ้านมากกว่า
ครับ ครับ เสน่ห์ของเครื่องรางอยู่ตรงไหนทำไมถึงได้แบบบางทีนะมีอยู่ชิ้นเดียวก็ไปเสาะหาจนได้ฉายาว่าป๊อปองค์ครู
องค์ครูเนี่ยหมายความว่า
ครับ
เป็นองค์ที่แบบหนึ่งพระดูง่าย
ครับ
สองเนี่ยองค์ครูหมายว่าเป็นต้นแบบของชิ้นอื่นๆต่อไปเข้าใจไหม
ก็ใช่ฮะ
คือมันเป็นอะไรที่มันง่ายแล้วมันจบ
ครับ
ด้วยยันจบด้วยความเก่าจบด้วยทุกอย่าง
อืม
อย่างรูปทุกภาพที่ท่านเห็นรูปพระคณาจารย์ที่ท่านเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่ในหนังสือทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เป็นภาพ original ที่สวยที่สุด
ครับ
ถามว่าตอนนั้นผมแพงเท่าไหร่ผมก็ซื้อ จนมาวันเนี้ยคนที่จะมาซื้อผมตอนนั้นก็พยายามจะซื้อกลับหรือคนที่มหาเศรษฐีก็พยายามจะให้เงินผม
ครับ
ก็ผมจะบอกตรงว่ามันซื้อไม่ได้กันแล้วตอนนี้
ครับ
ตั้งกฎราคาเลยนะคือมันมีคุณค่าทางจิตใจที่ผมคิดว่าตอนนั้นผมทำผมตัดสินใจถูก
อืม ครับ
ผมเคยรวบรวมซื้อพระปิดตา
ครับ
วัดทอง
ฮะ
20 กว่าองค์ขี้เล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 วันหนึ่งมีคนเอามาผมโอ้โหองค์เดียวสวยมากองค์เดียวเขากินผมหมด20 องค์
อืม
แล้ววันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งผมเคยเก็บสมเด็จหัก 7-8 องค์สมเด็จวัดระฆังนะฮะ
ฮะ
7-8 องค์ไม่สมบูรณ์มั่งบิดมั่งบิดมั่ง มีคนคัดองค์เดียว10 องค์ของเราหายหมดเลยฉะนั้นผมก็ตัดสินใจว่าขอพระสวยองค์เดียวและขอพระองค์เป็นที่เป็นตำนาน ฉะนั้นก็คือได้ผมก็คือตัดสินใจเปลี่ยนหลักการเก็บใหม่หมด
อืม ครับ
ไม่สวยไม่เอาละขอสวยแพงหน่อยไม่เป็นไรขอองค์ตำนานขอองค์ที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วขอองค์ที่แบบให้คนจำแต่เรื่องตะกรุดเนี่ยผมก็เลยมารู้จักกับป๋ายับ
ครับ ฮะ ครับ
บางองค์ป๋าแกก็หวงฉะนั้น
ฮะ
ผมก็ใช้ความเป็นลูกบุญธรรม <laughs> ขอไปมั่งเป็นลูกศิษย์รักมั่งขอแบ่งแกมั่งอะไรเงี้ยก็ได้มาของที่แกหวง
ไม่แล้วแกให้เหรออันที่รัก
ก็ต้องเสียของรักมาก <laughs> เป็นของที่แกรักมากผมก็จะได้ขอแค่3 ปีก่อนจะให้ชิ้นนี้
<chuckles>
อย่าไปให้ใครนะถ้ามึงขายกลับขายกลับกูนี่คือคำเขา
ฮะ <chuckles>
ก็ได้ประมาณนี้
ฮะ
และบางอย่างเนี่ยอย่างฤาษีที่ท่านถ่ายหน้าห้องเนี่ยมันเป็นองค์ที่กันตนาไหว้ครูทุกปีแล้วก็เป็นองค์ประจำของสมาคม
ครับ ครับ
ผมขอซื้อแค่5 ล้าน10 ปีมาอยู่ที่นี่10 ปีอยู่กับผมมา15 ปีอะ14-15 ปีองค์เนี้ยเป็นฤาษีที่สวยสุดในประเทศไทยและเป็นพ่อแก่สมัยรัชกาลที่3เป็นรัตนะที่สวยที่สุด
ฮะ อืม
นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราคาแต่ว่าเป็นเรื่องที่ มันควรจะอยู่ประเทศไทยไม่ได้ควรจะไปอยู่ประเทศนอกใช่ไหมฮะพวกนี้พวกจีนฮ่องกงซื้อหมดถ้าเกิด
อืม ครับ
เขาพิสูจน์แล้วเป็นของแท้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเก็บของสวยฉะนั้นของสวยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมให้ไปดูบางส่วนเท่านั้นผมไม่ขายครบข้างรางวัน10 กว่าชิ้นนะฮะแค่ชิ้นเดียวก็ บางทีคล้องก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างแต่ติดตัวก็จะมีหลวงปู่ศุขของผมของในการคุณไสยมีอยู่5
เออ เออ
อย่าง
ครับ
5 อย่างนี้ใครมีในบ้านเนี่ยที่ผมไม่ให้ใครทำตามนะนี่คือเป็นความเชื่อคือตำนานนะ1งาช้างดำ
ครับ ครับ
2เขากวางคุด
ครับ
เขากวางคุดก็ประมาณนี้นี่เขากวางคุดเขาที่มันมีขนกัน
ก็คือเขาที่ไม่ได้งอกออกมาคุดคุด
นี่เขากวางคุดใช่ครับ
อืม
เขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูตันก็จะเป็นแบบนี้
อืม ครับ
อันนี้เขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูปกติ
โอ้โห เครื่องราง
กลวงนะก็จะตัน
ครับ
นะฮะเขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือกลวงเขี้ยวเสือกลวงนะครับแล้วงาช้างงากำจัดงากำจายงากำจัดงากำจายหมายความว่างาช้างที่เขางัดของในป่าที่เขาแตกหักอะไรเขาเรียกงากำจัดงากำจาย
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้น5อย่างเนี่ยใครมีของ5อย่างเนี่ยไว้ในบ้านเนี่ยไม่ว่าคุณใส่ใดๆในโลกนี้ทำอะไรไม่ได้
ครับ
นี่คือความเชื่อในของทนสิทธิ์ของทนสิทธิ์หมายความว่าของที่มีดีในตัว
ครับ
ไม่ต้องมีปลุกเสกไม่ต้องใช้อาจารย์และปลุกเสกอย่างเช่นช้องหมูป่า
ครับ
นี่หมูป่าเคี้ยวได้ปืนยิงไม่เข้าที่เหนียวนี่คือของทนสิทธิ์เขาเรียกของทนสิทธิ์
ครับ หมูป่าจะสำลอกออกมาไป
ใช่อันนี้
กินขนอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ครับนี่
เออ
นี่ใช่ครับนี่ช้องหมูป่า
ช้องหมูป่านะ
ผมจะเก็บของแปลกเขี้ยวเสือไฟเล็บเสือไฟ ไข่ตัวผู้ไข่ไก่ตัวผู้
ครับ
อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเขี้ยวที่มันงอกออกมาเขี้ยวหมูตันที่มันงอกออกมาอีกนี่ก็หายาก
นะ อันนี้พวกนี้จะเป็นของทนสิทธิ์หมดที่คุณป๊อปพูดเนี่ยคือไม่ต้องปลุกเสกก็มี
จะมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว
คุณวิเศษอยู่แล้วใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้ดูฮะท่านผู้ชมฮะ ตำนานที่หายไปนะฮะที่ผม นะเคยเจอเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับอยู่ที่นี่นี่เอง <laughs> ไม่น่าเชื่อ และตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่คุณป๊อปไว้เครื่องรางนะอันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อกลั่นใช่ไหมฮะ
ผู้กัน
วัดพระญาติ
ครับ
หลวงพ่อกลั่นนี่แกทำมีดด้วยนะผมพี่หนุ่มก็ไม่เคยทราบ
อันนี้เป็นดูที่ยันครับจบที่ยันของยันของเป็ดอยู่ตรงนี้
ฮะ อ
ที่ยันของเป็ดอืยู่ที่ตรงปลายครับปลายยันปลายมีด
ม ครับ
มีดที่เป็นอันนี้เป็นมีดครู ไม่ได้ทำมีดเป็นแจกหรือทำเป็นมีด
อ๋อเป็นมีดครูของท่านโอ
เป็นมีดประจำตัวท่านใช่ครับที่ของท่าน
้ อันนี้ได้มาจากไหนอะทำไม
ประวัตินี้ประวัติเก่านี่ของเจ้าเมืองอยุธยาเก่า
อืม ครับ โอ้มีดหลวงพ่อกันแล้วมีดนี้ของใครฮะ
อันนี้ของอาจารย์เฮง
อาจารย์เฮงไพวัน
อาจารย์เฮงเนี่ยทำเป็นอาจารย์เฮงไพวันมีพรมสีหน้าอยู่นี่
ครับ
นะฮะพรมสีหน้าแล้วทำ แล้วก็ ชักออกมาจะมีคือ ตีด้วยเวลาจะไปกัดการกัดก่อนตามกาลเวลาครับจะมีดูใบมีดดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นร้อยกว่าปี
ครับ ก็คืออาจารย์เฮงอันนี้น่าจะเป็นมีดครูแก
มีดครูครับมีดครู
คือไม่ได้ทำไว้นะฮะแจกเป็นวัตถุมงคลอะไรอย่างนี้นะ
มีดครูครับนี่เป็นมีดหมอมีดครู
ครับแต่ว่าน่าจะเป็นมีดครูที่อาจารย์เฮงไว้ทำวัตถุมงคลปลุกเสกอะไรต่างๆนะเพราะของไอ้วัตถุมงคลของอาจารย์เฮงก็หลักล้านทั้งนั้น
ครับ
เหรียญข้าวหลามตัดนะ
วันนี้ที่ผมมาดูเลยเป็นตัวครูหมายความว่าเป็นมีดของพระอาจารย์นั่นเลยนี่อย่างปลาไหลขีของพ่อเหลือตัวนี้เป็นตัวครู
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
นี่ทำจากแก่นคูณ
ประหลัด หลวงพ่อเหลือ
ทำจากแก่นคูณนี่อันนี้เป็น
วัดสาวชะโงก
วัดสาวชะโงกนะครับสาวก็ชะโงกมาดู ปลัดขีกเนี่ยจะได้มีสองสำนักที่มีชื่อเสียงที่มีปลัดขีกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกกับปลัดขีกพ่ออีวัดสัตหีบ
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้สวยงาม
ครับ ทำมาจากแก่นคูณแล้วก็อันนี้เป็นตัวครูเหมือนกันก็นี่คือ
ครับ ครับ
เขาควายเผือกเป็นพระขันเขาควายเผือกที่ใหญ่สุดของหลวงพ่อโสกวัดปากคลองบางครก หรือจะมองส่องจากไฟจะ
ทะลุนะฮะ
ใหญ่มากเลยนะนี่ประมาณสัก 10
เขาควายเผือกนะควายตัวต้องเป็นสีออกชมพูชมพูด้วย
ต้องฟ้าผ่าตายด้วยครับ
<laughs> ต้องฟ้าผ่าตายด้วย
ต้องฟ้าผ่าตาย
เอาละ
ตรงนี้แหละ
<laughs> เอาละเขาควายเผือกที่ต้องฟ้าผ่าตายนะ
ฮะ
โอ้นึกดูกว่าจะได้มาของโบราณโบราณอันนี้เนี่ยตะกรุดโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเอาละฮะรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันก็เคยไปนะ นี่ไม่ใช่มีดอกเดียว โอ้ยนี่ เยอะมากไม่ต้องพูดถึงนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย โจรก็มีนายอำเภอก็มียิงกันสวนกันไปสวนกันมาไม่โดนกันสักคนน่ะ
อันนี้ของที่ผมใช้ประจำตัวอยู่ก็มีหลวงปู่สุขอันนี้จระเข้ขบฟันหลวงปู่สุข
ตามตำนาน ครับ ครับ
วัดปากคลองอ่างเท่า
ครับ
นะฮะ
โอ้ยหลวงปู่สุข เฉียบมากเลย
แล้วนี่หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมจะอยู่คู่กัน
ครับ
เป็นพระรุ่น
หลวงพ่อคง อาจารย์ผมเลยเนี่ยหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
แล้วที่คอก็ อาจารย์เฮง ไพวัน
อันนี้แกะจากคอเลยนะขออนุญาตนะฮะ
อาจารย์เฮงเป็นตะกรุดมหาจักรพรรดิคำว่ามหาจักรพรรดิหมายความว่าทำถวายรัชกาลที่6อาจารย์เฮงไพรวัลย์อยุธยาครับคือข้างในเป็นทองคำหนัก4
ครับ ครับ
บาทคือทำให้ลูกศิษย์ท่านที่จะอาจารย์ว่าให้ครูวรุณ
อืม ครับ
ครูวรุณก็จะเป็นลูกศิษย์เอกของท่าน
อืม
ข้างนอกเป็นกรอบ แล้วก็ ในคอที่ผมใช้อีกอย่างที่เป็นของตุลสิทธิ์ที่หายากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ไหมฮะเห็นไหมฮะกระแสกันสีแดงใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
นี่เขากระจงแดง อันนี้เหนียวแบบปืนยิงไม่เข้านี่คือตือตามสูตรนะฮะเพราะพี่ชายผมเป็น
ครับ ฮะ
ผู้บัญชาการแล้วท่านให้มาท่านอยู่แล้วอยู่ที่ใต้เป็น commander ที่ใต้
เขากระจงแดง
เขากระจงแดง ลองดูครับนี่คือ
อืม ไม่มีนะปกติกระจงก็จะเขาสีน้ำตาลทั่วไปถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
กระจงเพลิงเป็นกระจงแดงมหามันผมเกิดมาผมเพิ่งได้ชิ้นเดียวในชีวิต
อืม
พอผมอย่างให้ดูที่ผมนับถือสุดคือ
นี่ฮะนี่ฮะ ถ้าจะดูนะต้องดูในคอเพราะว่ารักมากถึงจะต้องห้อย
เป็น พระบรมสา ทิสลักษณ์ว่าผมไม่แน่ใจนะครับเป็น
ครับ เป็นรูปถ่าย
รูปถ่ายในหลวงทรงผนวดเป็นล็อกเก็ตนะฮะแต่ที่ผมภูมิใจสุดผมเผอิญพี่ชายผมรับใช้เมื่อพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็เลยได้เส้นพระเกศาของพระองค์
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยได้ใส่ไว้ด้านหลัง
โอ้ ครับ
ล็อกเก็ตเลยคล้อง แล้วก็ภาวนาตัวเองว่าจะทำผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากที่สุดนะครับแล้วก็จะ
ครับ
ก็คงเป็น สิ่งที่เราเอาไว้ เทิดบูชาเอาไว้
เตือนใจ
เตือนใจตัวเองว่าควรต้องทำดีทำประโยชน์ให้ประเทศชาติประมาณนี้ครับประมาณ
นะ นี่นะฮะเส้นพระเกศานะครับ นะครับแล้วก็นี่ฮะ องค์ครู องค์ครูทั้งนั้น คุณป๊อปครับข้าวของมากมายที่มีอยู่เนี่ยหวงชิ้นไหนที่สุด
ครับ คือมันห่วงทุกชิ้นนะครับ คือใครถ้าเกิดไม่ใช่ครอบครัวหรือคนที่ผมรักหรือแบบขอแบ่งจริงๆเนี่ย
ครับ
คือเงินไม่ต้องคุยเลยแต่ถ้าให้ผมให้ฟรี
ครับ อืม
ถ้าเกิดคนที่รักหรือคนที่เราจะให้เราให้ฟรีเลยแต่ถ้า
ครับ
เอ้ยโกงเงินมาซื้อมึง5 ล้าน10 ล้านชิ้นนี้ไม่ขาย ผมเป็นคนไม่เคยขายของนะไม่เคยขายของใครจะหวงทุกชิ้นว่าของที่ผมคัดมาแล้วอยู่ที่ผมเนี่ยคือมันเป็นของที่
อืม ครับ
มันสุดมาแล้วอะสุดมาแล้วมันถือว่ามีชิ้นเดียวอะผมชอบของที่มีชิ้นเดียวอย่างเงี้ย ต้อง
ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวที่แบบ สุดและใหญ่และแบบมหากาฬนี่คือฉายาผมจะไม่ชอบของที่มันธรรมดาที่มันแจกธรรมดาที่มันมีทั่วไปอะไรเงี้ยผมจะเกิดพระก็พระที่สวยและของจริงผมคิดว่าผมมีวิชาพอสมควรที่จะคัดดูได้ของจริงอันไหนตัวจริงอันไหนตัวจริง
อืมอืม ครับ
ฉะนั้น อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยเปิดตัวว่าผมมีอะไรแต่ว่าวันหนึ่งผมก็บอกว่าผมกล้าบอกว่า
ครับ
ผมก็อยู่ในยุทธจักรพอสมควร
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่พ่อค้าจ๋าด้วยไม่ใช่พ่อค้าเลยเนี่ยไม่ใช่พ่อค้าจ๋าไม่ใช่คำว่าพ่อค้าเลยเป็นคนสะสมมากกว่าฉะนั้นสะสมมาพอสมควรในวงการก็พอมีชื่อเสียงบ้าง
ครับ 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 โอ้ย
เนี่ยฮะ หนุ่ม
ครับ
สมเด็จโตของแท้อยู่นี่ดู ตอนนี้
ฮะ
เนี่ย
นี่นะภาพจากในหนังสือนะครับ ของแท้อยู่คืออยู่นี่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้
อ้าว ยกโชคหน่อยได้ไหม
สวยจริง นี่คือห้องที่เก็บภาพของในหลวงนะฮะรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเชื่อว่านะฮะน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นภาพของจริงด้วยนะครับ คุณป๊อปบอกว่าเป็นภาพแท้ๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างว่าเป็นภาพของจริงคือเป็นภาพถ่ายจริงๆที่ไม่ได้ผ่านการก๊อปปี้มาเป็นภาพ original นะครับ อาจจะมี reflect นะครับจากไฟดูยากนิดนึงนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายทำให้ชัดที่สุด โอ้นี่ฮะ นี่คือภาพของเสด็จพ่อร.5นะฮะ ตอนที่ท่านทรงผนวดนะครับ ภาพนี้ฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วดู ลายเซ็นครับผม นี่ฮะ สวยงามมาก และนี่ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 7 นะครับ ลายเซ็นฮะ ประชาธิปกนะครับโอ้ สมเด็จพระปกเกล้านะครับ และนี่ครับ หาได้ยากยิ่งภาพนี้ผมบอกเลยกรมหลวงสงขลานครินทร์ครับ เสด็จพ่อของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะ นี่ฮะ โอ้โห พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ พระจอมเกล้านะฮะ และนี่คือในหลวงรัชกาลที่ 10 ครับผม พร้อม นี่ฮะ งดงามมากนะครับ ลายเซ็นของพระองค์ท่านด้วย แล้วท่านนี้คือสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ พระญาณสังวร พระพี่เลี้ยงนะฮะ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเวลานั้น นะครับ ไม่สามารถ จะอินเสิร์ตให้ดูได้ทุกภาพจริงๆนะฮะ ว่าในนี้มีภาพอะไรบ้างนะฮะมากมายมหาศาลนะครับ เกินจะบรรยายนะครับ ถ้าพูดถึงคุณค่านะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ และภาพแต่ละภาพนะครับ ก็ดู นะครับ เป็นภาพถ่ายจริงๆนะฮะ ไม่ได้เป็นภาพที่ก๊อปปี้มานะฮะ เขาบอกว่า ดูจากผิวนะฮะ จะมีประหลอดเคลือบนะครับ ซึ่งภาพในอดีตจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พยายามให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะฮะ ภาพเก่าจริงๆเลยเป็นยังไง โอ้ สวยงามครับผม ทำไมถึงได้ผูกพันแล้วก็รักในหลวงรัชกาลที่ 9 มากดูจากการสะสมรูปภาพของแต่ละอย่าง
คือ ผมคิดว่าในหลวงก็เหมือนพ่อคนหนึ่งซึ่งพ่อบุญธรรมผมได้สมหมายทองเสียชีวิตไปประมาณ8
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
สอนผมอยู่2 อย่าง 1มีศีล5
ครับ
พอแล้ว2อย่าก็ทำประโยชน์ประเทศชาติให้มากที่สุดแล้วอีกอย่างกตัญญูนี่ที่ผมยึดหลักตรงนี้นะใครให้ข้าวผม1
ครับ ครับ ครับ
จานเนี่ยตอนผมอดอยากตอนไม่มีเนี่ยผมจะต้องตอบแทนเขาทั้งชีวิต
ครับ
แค่นั้นเองผมคิดแค่นี้ฉะนั้นตอนนี้ผมไม่มีตังค์ไม่ต้องพกตังค์ก็ได้แต่ผมไปบ้านไหนก็มีคนให้ข้าวผมกินเพราะผมช่วยเขาไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
คน ไม่มีตังค์มารักษาโรคมะเร็งนะฮะผมก็ช่วยเขาช่วยไม่ได้คำว่าช่วยให้ยาครั้งเดียวนะช่วยจนกว่าเขาจะหายหรือเขาจนกว่าเขาจะพอใจ
ครับ อืม ครับ
นะฮะนี่คือหลักของผมดังนั้นผมก็ประกาศทางนี้ว่าใครเป็นมะเร็งก็หรือถ้าไม่มีตังค์รักษาก็เดี๋ยวผมรักษาฟรีนะฮะก็ผมไม่ได้มีตังค์สด
ก็คือ ครับ ครับ
หรือไม่มีตังค์มากแต่ว่าตอนนี้ผมมีสินทรัพย์ที่บางอย่างเนี่ยอนาคตอาจจะแปลงเป็นเงินที่จะอาจจะช่วยบรรเทาเรื่องโรคระบาดร้ายแรงตอนนี้ได้นะครับในบางเรื่องก็อาจจะอนาคตเดี๋ยวลองฟังกันดูว่าจะมีโครงการอะไรได้บ้างนะครับ
ครับ อยากช่วยยังไงฮะในอนาคตที่ตอนเนี้ยคนเดือดร้อนเพราะโควิดเนี่ยมากมายนะ
ครับ
เออแล้วใจที่คิดว่าที่อยากจะช่วยเนี่ยอยากจะช่วย
พี่หนุ่มฟังนะฮะตอนนี้คือตอนที่ผมเล่นพระมาเนี่ยตั้งแต่ปี442เนี่ย
ครับ ครับ
ผมซื้อข้าวอย่างเดียวไม่เคยขายของว่าที่น้อยมากที่ผมขายของ
ครับ
ผมจะหวงของมากฉะนั้นเนี่ยใครเอาเงินมาเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ขายอ่ะมันขายแล้วมันนอนไม่หลับฉะนั้นเมื่อถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของเราเลยเราตายไปก็ไม่รู้ใครที่อยู่ข้างหลังเราเขาจะไปไหนหรือเปล่าไม่รู้ฉะนั้น
<chuckles> เออ อืม ครับ
วันหนึ่งก็ต้องกลับคืนสู่ประเทศชาติวันหนึ่งสิ่งต่างๆที่ผมมีอะไรอาจจะทำประโยชน์ให้กับคนอิ่มท้องได้บ้าง
อืม
ฉะนั้นอย่าว่าผมจะต้องมาดราม่ามาขายที่เพื่อจะเอาเงิน
อืม
ผมจะไม่แตะต้องเลยสักอย่างถ้าถึงวันนั้นนะฮะของบางอย่างเนี่ยผมอาจจะประมูลเพื่อที่จะช่วยคนเรื่องโควิดบ้างนะครับ
ครับ โอ้ดีจังเลย
แล้วก็บางอย่างเนี่ยผมอาจจะดึงคนที่มีสตางค์เนี่ยเข้ามาร่วมด้วย
ครับ ครับ
นะครับอนาคตต่อไปขนาดนี้แล้วก็เรื่องรูปในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยวันหนึ่งผมก็ต้องมอบให้กับทางวัดวรหรือทางพระราชวัง
ครับ
เพื่อนำไปให้ลูกหลานได้ดู
โอ้ดีจังเลย
เพราะพวกนี้มันกระจายทั่วประเทศเนี่ยผมรวบรวมมา 10 กว่าปียังได้แค่นี้ฉะนั้นสำคัญสุดคือรูปแท้รูปเนี่ยมีเสน่ห์มาก
ครับ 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 ครับ
เราได้เห็นดวงตาของท่าน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพระคณาจารย์หรือว่าเป็นพระมหากษัตริย์
ครับ
รุ่นก่อนๆเนี่ยเราได้เห็นผมมีความสุข
ทำไมถึงชอบสะสมรูปฮะเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยอย่างคนชอบวัตถุมงคลก็วัตถุมงคลนะเครื่องรางก็เครื่องรางแต่รูปถ่ายเนี่ย
ผมถามคำหนึ่ง
ครับทำไมฮะ
คนเราถ้าคนรักที่จากไปเนี่ย
ครับ
มีอะไรให้นึกถึงนอกจากของแทนกายกับรูปถ่าย
อืม
ใช่ไหมฮะ
จริง
ฉะนั้นรูปเนี่ยเราเห็นรูปเนี่ยมัน
ฮะ
เหมือนคุณพ่อผมอะ
ครับ
พ่อผมเสียไปหนึ่งคำสอนแล้วก็อยู่ในหัวแล้วแต่เรายิ่งมองรูปเนี่ยโอ้โห
ครับ
ภาพเก่าๆมันจะทำให้เรายิ้มได้ทำให้เราหัวเราะได้มันเป็นเล่าความทรงจำได้ใช่ไหมนอกจากเสียงเพลงนอกจากเรื่องเล่าเก่าๆแต่ถ้าเรื่องเล่าเก่าคนเล่าคนไม่เล่าอีกคนก็ไม่เหมือนกันละเดี๋ยวก็หมดยุคหมดสมัยไปแต่ภาพเนี่ยมันเล่าเรื่องราวของยุคนั้นสมัยนั้นได้
ครับ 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 ครับ
ด้วยตัวของมันเองอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า มันไม่สมควรจะอยู่ที่นี่
ครับ
มันไม่สมควรจะอยู่สิงห์บุรีฉะนั้นวันหนึ่งก็ควรจะยกไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะที่ที่เหมาะสม นะครับ
ทำไมไม่อย่างนี้ล่ะถ้างั้นป๊อปคุณป๊อปไม่ทำพิพิธภัณฑ์หรืออะไรให้คนเข้ามาชมได้หรือว่า
ที่ผม ไม่อยากเปิดตัวผมมีอะไรบ้างเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือผม ไม่อยากสร้างภาพตัวเองว่าผมเป็นคนมีนั่นมีนี่แต่ผมคิดว่าในหลวงเนี่ยปิดทองไปเถอะปิดทองหลังพระสักวันหนึ่ง
ครับ ครับ
ทองที่คุณปิดมันจะล้นมันหน้าใครฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย เรามีของเหล่านี้ เราก็น่าจะทำอะไรให้ประโยชน์กับประเทศชาติบ้างฉะนั้น ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ทองที่ผมปิดมันลดออกมาแล้ว
ครับครับ
ผมบอกแล้วถ้าเกิดผมตายขอแค่กระดูกผมได้ให้อยู่กับคุณพ่อพอแค่นั้นพอต้องการแค่นี้
วันนี้นะก็ต้องขอบคุณคุณป๊อปมากเลยนะครับที่ให้เกียรติเราปกติเนี่ยบอกตรงว่าไม่เคยเปิดตัวแล้วก็ไม่ค่อยให้ใคร
ครับ
มาดูอย่างนี้นะ
ครับ
ปกติคนที่ได้มาดูอย่างนี้ก็เพื่อนฝูงคนสนิท
ครับ
นะครับหรือว่าคนในครอบครัวใช่ไหม
ครับ
นะวันนี้นะก็เรียกว่าเป็นโชคดีของพวกเรานะฮะ
ครับ
แฟนหนุ่มคงกระพัน official นะครับที่คุณป๊อปเนี่ยยอมนะครับในการ <laughs> ทนพี่หนุ่มรบเราไม่ไหว <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณป๊อปครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวของคุณป๊อปองค์ครูนะครับที่หนุ่มคงกระพัน official ได้นำเสนอในวันนี้ ในเรื่องราวนี้ผมเห็นว่าความหลงใหลในวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆรวมทั้งสิ่งของหายากที่คุณป๊อปครอบครองอยู่อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นนั่นก็คือ เรื่องราวของการต้องการที่จะแบ่งปันสิ่งที่เขาหวงแหนสิ่งที่เขาเก็บมาทั้งชีวิต เขาบอกว่าเขาอยากจะนำออกมาประมูลนะครับเพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก โรคโควิด -19 อยู่ในขณะนี้ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะนำสิ่งที่เขาหวงแหนและตามหาเก็บมาทั้งชีวิต มาแบ่งปันให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนั่นก็คือ การไปขอซื้อต้นไม้ใหญ่ๆเพื่อเก็บไว้นะครับให้ลูกหลานไทยได้เห็นต้นไม้ใหญ่ และเพื่อเป็นสมบัติของชาติต่อไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจของคุณป๊อปนะครับและเป็นการสืบสานนะฮะปณิธานของนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐผู้เป็นพ่อของเขานะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องราวนี้ถ้าเป็นแบบอย่าง ให้กับบุคคลอีกหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะครับก็คงจะเป็นเรื่องดี หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับคุณป๊อปแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตของคนเรานั้น เราอาจจะไม่ได้มีความสุขแค่การได้ครอบครองอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเราได้แบ่งปันครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ